บอลวันนี้ลิเวอร์พูลกับอิปสวิชนะครับ สองทีมนี้ที่เคยเจอกันนะครับ ล่าสุดยิงกันไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับสองนัดล่าสุดยิงกันไม่เกิน 2 ลูกลิเวอร์พูลนั้นเพิ่งเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากลางสัปดาห์นะครับ พวกเขานั้นค่อนข้างเหนื่อยล้า อิปสวิชนั้นก็แพ้มาตั้ง 6-0 แล้ว แพ้แมนซิตี้มาตั้ง 6-0 ความพร้อมของลิเวอร์พูลตัวผู้เล่นก็จะมีเจ็บแค่เดียโก้โจต้าแล้วก็กองหลังอีกตัวหนึ่งที่เจ็บ ทุกคนก็พร้อมลงสนาม มีหลุยส์ดีอาร์ตกักโป ที่จะลงบู๊ในเกมนี้นะครับ แม็กอลิสเตอร์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน แต่เกมนี้นะครับลิเวอร์พูลกับอิปสวิชคืนนี้ ผมเชียร์อิปสวิชนะครับ เชียร์อิปสวิชให้ไม่แพ้เกิน 2 ลูกแน่นอนครับ ผมว่าเกมนี้ เรามาเชียร์อิปสวิชไปด้วยกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดติดตามให้กับ Nutzi football ด้วยนะครับ